สวัสดีนะคะ วันนี้มีเรื่องจะคุยกันนะคะ ก็เรื่องอีจอยปฏิตาหรือว่าอีปิงนรกนี่นะคะ ที่จ้องจะสูบเลือดสูบเนื้อคนอื่นนะคะ สูบแม้แต่อนาคตของเด็ก แล้วก็อยากทราบนะคะวันเพ็ญอยากทราบนะคะ ว่ากระทรวงไหนนะคะ ที่เข้าไปดูบ้านมัน บอกว่าพร้อมที่จะเลี้ยงลูกหรือเปล่าเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็กหรือเปล่าเนี่ย พวกคุณนี่เป็นเป็นอะไรมากไหม ตอนนี้ชื่อเสียงเน่าเนี่ยเท่านี้ยังไม่พอใช่ไหมว่าคนไทยเป็นคนขี้โกงเนี่ย ประเทศไหนเขาก็มี ขี้โกงแต่ไม่ได้โกงแบบหน้าด้านๆขนาดนี้ทุเรศมากมึงมันจนด้วยหลักฐานพวกคุณก็เห็น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางสายเลือด แค่อีจอยปฏิตา มันชอบเด็กลูกครึ่ง มันอยากได้มานานแล้วมันเป็นแฟนคลับน้องเพียงเวียงพิงมาตั้งนานอยากได้ แต่การอยากได้ของมันโดยการโกงลูกของเจ้านายใช่ไหมคะ ดิฉันใช้คำว่าเจ้านายค่ะ เพราะว่าอีสัตว์นี่รับจ้างค่ะ รับจ้างดูแลเด็ก รับจ้างเลี้ยงเด็ก เหมือนเอาเด็กมาเลี้ยงในท้องตัวเอง เพื่อให้เติบโตเพราะว่า คาเมน ปฏิสนธิข้างนอกมดลูกค่ะ ฝังตัวอ่อนลงไป ตัวมันก็รู้ว่าเป็นการฝังตัวอ่อน แล้วการฉีดยากระตุ้นน่ะ เพื่อให้ร่างกายเขาเรียกว่าสมบูรณ์พร้อมนะคะ พร้อมที่จะท้อง แล้วไม่ทราบว่ากระทรวงไหนเหรอคะ ที่เข้าไปดูแลจะให้อีจอยได้มีสิทธิ์เลี้ยงลูกเนี่ยแหละค่ะ อธิบายนะคะ อธิบายค่ะ ประชาชน ไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็ถึงอีจอยด้วยนะ อีจอยปฏิตากับอีอีน้ำฝนนะอีน้ำเน่านี่นะกูจะพูดกับมึงเป็นเรื่องเป็นราวไม่ด่ามึงนะ มึงคิดจะคือพวกมึงน่ะ มันเหี้ยมันจังไร โดยเฉพาะอีน้ำฝนหรือน้ำล้างตีนอีน้ำเน่านี่นะคะ มันแค้นที่อเมริกาไม่ให้ ไม่ให้มันไม่ให้วีซ่ามันก็เขารู้ ว่ามันจะไปหนีวี มึงอย่าคิดนะว่าคนสัมภาษณ์วีซ่านี่เขาโง่นะ เขาไม่ได้โง่นะอีดอก เพราะมึงขามึงขอไปกี่แล้วร้อยรอบแล้วทำไมเขาไม่ให้หนึ่งมึงต้องไม่มี เอางี้ก็แล้วกัน เขาไม่โง่นะเขาไม่โง่เขารู้ว่ามึงไม่ได้รวยจริง มึงไม่ได้คือเขาต้องให้คนมีเงินอะไปเที่ยวประเทศเขาแล้วเขาก็ต้องแบบสืบว่ามึงเนี่ยไม่ไม่หนีวีซ่าสงสัยมึงน่ะนะเขาสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านทางสายตาความขี้โกงมึงมันมันโผล่ชัดน่ะ ที่สายตามึงอะคนสัมภาษณ์วีซ่าเขาเลยไม่ให้มึงอีดอก เป็นไงละป่านนี้มึงยังหาผัวได้ยังในจะแก่ลงๆอยู่เลยอีสัตว์ อุ้ยว่าจะไม่ด่าเล็บเชียวนะคะ วันเพ็ญก็ขอโทษนะคะ บอกบอกตรงว่าไม่อยากด่าหรอกแต่เห็นหน้ามันทีไรแล้วของขึ้นนะคะ วันยังไงก็วันเพ็ญก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ขอให้มันไปฟังนะคะ ศูนย์พิ ประธานศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กนะคะ พูดมีหลักการ บอกว่ามันไม่พร้อมที่จะมีลูกเอาไปก็ไปทิ้งขว้างเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ดิฉันยังบอกตรงๆเลย เด็กตั้งแต่หนึ่งขวบถึงตั้งแต่แรกเกิดถึงสามขวบนี่แม่งโคตรน่ารักเลยอยากเอามาเลี้ยง แต่ถ้าเลี้ยงกันจริง ๆ จังๆแล้วนะคะ มันเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะ มันมันก็ต้องเอาไปทิ้งๆขว้างนั่นแหละค่ะคุณก็ดูกันแล้วกันที่แน่ๆนะมันเป็นลูกจ้างนะคะให้ทราบว่ามันคือลูกจ้างและอีพวกที่จังไรนี่พยายามเตะถ่วงนี่บอกว่าเดี๋ยวจะให้ศาลจัดการมึงเห็นหรือเปล่าว่าศาลเขาก็มีงานเยอะแยะของเขาแล้ว งานงานศาลน่ะเยอะแล้วพวกมึงจะ ชุทนายฝ่ายคุณโกดอนนะคะคุณคุณเลิกเป็นนางฟ้านะคะ จัดการมันหน่อยค่ะโชว์หน่อยนะคะว่าคนอย่าเอาความจิตใจเมตตามาเล่นก็คือตรงที่ว่ามันรู้ว่าพอมันแพ้เนี่ยมันมันมันต้องต้อง เอาเรียกว่าอะไร ศาลต้องบังคับมาให้มันเซ็นแต่พวกคุณไม่ฟ้องกลับดิฉันรู้ขอเถอะค่ะฟ้องกลับทีเอาให้มัน เอาให้อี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 พวกนี้ได้รู้สำนึกเป็นคดีตัวอย่างหน่อยเถอะค่ะฟ้องกลับนะคะค่าเสียหายคุณกอร์ดอนเนี่ยที่ต้องไม่ได้ทำงานให้กับบริษัทบริษัทเสียหายขนาดไหนเนี่ยคุณเอามาเอาเอาออกมาให้หมดเลยค่ะฝรั่งนี่ค่าใช้เขาเรียกว่ารายได้เนี่ยเขานับเป็นนาทีกันนะคะจะบอกให้เขาไม่ได้รับเป็นรายในรายเดือนรายปีกันนะคะเขานับเป็นนาทีค่ะและอี อีจอยกูจะฝากอะบอกมึงนะอีจอยอีปฏิตาอีโง่อีควายอีทนายเนี่ยมันกำลังเอามึงเป็นเครื่องมือแล้ววันมันเป็นฝ่ายกฎหมายใช่ไหมมันเป็นฝ่ายกฎหมายมันมาพูดแทนมึงแต่มันไม่รู้หรอกว่าถ้ามึงมันรู้มันรู้ว่าถ้ามึงแพ้เนี่ยมึงรับผิดชอบคนเดียวมันไม่รับผิดชอบมึงตกลงกันหรือเปล่าล่ะถ้าเกิดว่ามึงแพ้เนี่ย กูขอแซงแป๊บนึง ถ้ามึงแพ้เนี่ยมันจะช่วยมึงจ่ายค่าเสียหายมันมันรับปากกับมึงไหม มันไม่ได้รับปาก เอามันติดคุกสักทีเถอะค่ะนะคะเอาถ้าเกิดมันไม่มีเงินจ่ายก็ติดคุกนะคะวันละสิบบาทอ่ะก็คือ เอาทีเถอะค่ะดิฉันขอร้องบอกได้เลยนะคะเป็นดิฉันเนี่ยฝรั่งเนี่ยนะคะเขาถือว่าคนเท่าเทียมกันคนจนคนรวยเท่าเทียมกันถ้ามึงได้ลกขึ้นศาลแล้วนะเขาก็เอาจนชนะพอชนะเสร็จแล้วเขาก็เอาตามกฎหมายให้มันสุดๆแต่ประเทศไทยนะคะทนายก็ขี่สงสารโน่นนี่นั่นแต่ไม่ใช่อีจอไม่ใช่อีน้ำผลนะอีน้ำเน่านะมึงอ่ะมึงนะมันดื้อแพ่งอีเหี้ยมึงก็รู้อยู่แหม ถ้าเกิดอ่า เขาไม่ใช่แม่แต่เขาก็จะเลี้ยงลูกให้ดีมันจะดีได้ยังไงขนาดตัวมันเองอ่ะผู้ชายยังไม่เอาเลยอีเหี้ยไม่มีผัวเป็นตัวเป็นตนเลย แถมนะกูเดานะนี่กูเดาช่วยใครช่วยไปสืบสิอีจอยปฏิตาเนี่ยติดการพนันเรื่องหวย เพราะว่ามันมันมันไม่รู้สิขนาดเขาให้เงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าแล้วไอ้เงินสี่แสนเขาก็ให้เป็นงวดงวดดูสภาพการแต่งตัวมันสิคะตอนมันท้องอ่ะอุ้ยรองเท้านะ เสื้อผ้านะถ้าเป็นกูเนี่ยกูไม่ได้เล่นการพนันเนี่ยกู จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้คาเมนกำลังเป็นสินค้าของอีอีสองตัวนี้ถ้าเกิดเอามาอยู่กับ สองตัวนี้ก็กลายเป็นสินค้าแน่นอนค่ะเชื่อดิฉันเถอะค่ะ นะคะแล้วฝากกระทรวงทุกกระทรวงเลยนะคะช่วยหน่อยอะสงสารเด็กเขาสงสารฝรั่งเขาตอนนี้พวกเรานะชื่อเสียงเน่าไปทั่วโลกแล้วนะคะรับจ้างอุ้มบุญ แพทย์ไทย ทำธุรกิจเอาความรู้มาเป็น เรื่องหาเงินหาทองและแถม ยังจะมาขี้โกงของเขาด้วยลูกจ้างไทยที่รับจ้างตั้งท้องนะคะอย่าลืมว่าการอุ้มบุญเนี่ยมีมาประมาณ สองพัน กว่าราย สองสามพัน รายแล้วนะคะมีทั้งอุ้มบุญแท้และอุ้มบุญเทียมอันนี้อุ้มบุญแท้นะคะของแท้ค่ะอีสัตว์เนี่ยอีจอยพัทิตานี่คือพี่เลี้ยงรับเลี้ยงเด็กให้เช่ามดลูกให้เด็กอยู่ถ้าเขารู้ว่ามันจังไรอย่างนี้เขาก็ไปจ้างคนอื่นไอ้คนที่ในสองพันกว่าคนน่ะแล้วมึงบอกว่าจะมีมีคนอื่นด้วยว่ารับจ้างคุณโกดนครูกนดนเล็กอ่าอุ้มบุญไปหามาอีสัตว์ จริงๆแล้วมันพยายามแถเตะถ่วงค่ะช่วยหน่อยนะคะศาลไทยช่วยคืนความยุติธรรมให้ชาวต่างชาติหน่อยเถอะค่ะ เอาให้ไวๆหน่อย ดิฉันน่ะอึดอัดค่ะแล้วข่าวมันออกไปทั่วโลก ซี เอ็น เอ็น ก็ออกไม่อับอายกันมั่งไง โอ้โห มึง กูนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกูอยู่ประเทศนอกแล้วเป็นคนไทยแล้วก็ตาหน้ากูเนี่ยมันเป็นขี้โกงแล้วเนี่ยคนไทยโดนกันทั่วหน้างานเนี้ย อีสัตว์ปลาถึงบอกคำโบราณนี่มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆว่ะปลาตายตัวเดียวอ่ะเน่าทั้งข้องอ่ะเอานะคะเอาให้เร็วเอาให้เร็วบอกแค่นี้เอาให้เร็ว แล้วก็กระทรวงไหนล่ะที่จะไปดูบ้านให้อีจอยอะนะขอชื่อหน่อยค่ะเดี๋ยวกูด่ายกกระทรวงค่ะนะคะ แม่งศีลธรรมก็ไม่มีอีนี่มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางสายเลือดแน่ๆอยู่แล้วแถไปแถมาพวกคุณก็นั่งพวกนั่งฟังอีเหี้ยพวกนี้นั่งอะไรว่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอยู่นั่นแหละค่ะโอ้ยพวกคุณเนี่ยโง่ โง่ โง่จริงๆนั่งฟังมันอยู่ได้ จัดการให้เร็วๆแล้วก็ให้มันให้ชาวโลกรู้ว่าคุณคืนคืนความยุติธรรม ในสิ่งที่ถูกต้อง และทนายไทยนะคะคุณพวกคุณเสียชื่องานเนี้ยเสียชื่อ นักกฎหมายไทยเสียชื่อขอบอกเพราะอะไร มานั่งให้อีเฮียเนี่ยโกงช่วยกันโกงโกงลูกเขา นะ แค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากไว้แค่นี้ก่อน